อย่างบางคนเขาอดไม่ได้สวดมนต์เสร็จเขาก็ต้องมา อาเสวนากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
เสวนาจะพากันพังไง
<laughs> แบบประชุมว่าวันนี้ฝึกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อประมาณนั้นแหละ
นะครับ เราเราควรจะต้อง ปรึกษากันไหมครับหลวงตาเวลาเราฝึกเนี่ยครับหรือว่า
ที่ที่นี่ไม่มีปรึกไม่มีที่ปรึกษาตุ ทั่วไปไม่มีที่ปรึกษาสาขาทั้งหมดอะ
ครับ
ทำเมืองนะที่ปรึกษาคือหลวงปู่
คือหลวงปู่
ใช่
ครับ
ไปปรึกษากับท่านได้เลยทุกเรื่อง
อืม
อยากรวยอยากดีอยากเป็นอยาก มีอะไรเนี่ยอยู่อยู่ที่ท่านเลย
ครับ อืม
อ้าวก็ก็หลวงตามก็อยู่ที่ท่านไง
เพราะหลวงตาบอกว่าถ้าสวดมนต์มีปัญหาอะไรก็ให้คุยกับหลวงปู่
ใช่ คุยท่านได้ทุกเรื่อง
ครับ เพราะหลวงปู่เนี่ยไม่หลอกเราแน่นอน
โอ้โห
คนอื่นเนี่ยรู้บ้างไม่รู้บ้าง
ยังไงก็ได้ ขอได้ครั้งหนึ่งอ่ะมันก็ขอได้อีกครั้งที่สอง
ครับ อืม
ขอได้ครั้งที่สองก็ขอได้ครั้งที่สาม
ครับ
เพราะขอแล้วทำไง
ครับ
ขอแล้วไม่ทำก็ไม่ได้ละ
อืม
ขอแล้วต้องทำไง
ครับ อืม
เนี่ยอย่างหลวงตาขอท่านเนี่ยขอมาแล้วก็ทำ
ครับทำ
แจกหมดอะ
ทำประโยชน์
ประโยชน์ให้ตัวเองมั่งนิดหน่อย
อ๋อ
ประโยชน์ให้ทั่วไปอะ
ส่วนรวมครับ
ทั่วไปอะ
อืม หลวงตาครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยครับเขากลัวคนที่ตายมากๆเลย คือสวดมนต์ให้ก็ยังกลัวอยู่มันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยครับ
ไม่ต้องกลัวหรอก ทุกคนเกิดแล้วตายหมด
ครับ
ไม่ต้องกลัวหรอก แม้แต่เราก็ต้องตาย
อืม
ความตายไม่ใช่น่ากลัวอะไรถ้าเราฝึกเนี่ย มันอยู่ในปลายจมูกเรานี่เอง
ครับ
ไม่ต้องไปกลัวหรอกนะ
แล้วอย่างคนที่ตายไปแล้วเนี่ยครับเขาสามารถเห็นคนในครอบครัวได้อยู่ไหมครับ
ช่วยได้อยู่ฮะ ช่วยได้เท่าที่กำลัง
ครับ
มันมีโพธิสัตว์ องค์ปัจจุบันนี่มั่งโพธิสัตว์สมัยท่านเป็นโพธิสัตว์อ่ะ ท่านก็ตายไป
ครับ
ท่านก็เห็นลูกกับเมียน่ะ ลำบาก ท่านเกิดเป็นหงส์ในพระไตรปิฎกเห็นไหม หงส์ทอง
ครับ
ก็บินมาสลัดทองให้ทุกวันวันละเส้น
โอ้โห
วันละปีก
ครับ
ก็เลี้ยงชีพนะไปขายทองเงินนะท่านบินมา
ครับ
สลัดไอ้ความโลภอยากได้เยอะๆท่านบินมาจับก็เลยจับเลย
อ๋อ
ถอนขนออกมานะ
โอ้โห
ถอนตอนนี้มันไม่เป็นทองซะที่
ครับ
โหลำบากโพธิสัตว์ลำบากกว่าจะ ขนจะขึ้นกว่าจะบิน
เรียบร้อยนะครับ
<laughs> ลำบากฮะ มันเป็นกรรมของท่านด้วยฮะ
อืมเป็นกรรม
ประมาณนั้นแหละ
ด้วยกันมานะครับ
เหมือนสมัยที่หลวงพ่อท่านเล่าเรื่องพ่อครูโลกอุดรให้ฟังอะ
ครับ
สมัยก่อนโน้นก่อนไหนไม่รู้แหละมันยาวไกลเหลือเกิน <laughs> มันมีลูกศิษย์ท่านอยู่คนหนึ่งโจรมากเลย
ครับ
ท่านก็ให้ เขาเรียกกล่องอะ เวลาเปิดมาเนี่ยจะมีสตังค์อยู่ ทุกครั้งเลย อธิษฐานไม่มีสตังค์อยู่เต็มกล่องแล้วมา อันนี้เรื่องเล่าแท้จริงไงไปถามท่านนะพ่อครูโลกอุดรนะท่านยังอยู่
ครับ
ไปถามท่านได้ <laughs> ด้วยความโลภอะ ใช่ไหมอยากได้เพชรนิลจินดาก็อธิษฐานเลยดิกล่องแตก <laughs> ทุ โหเลยไม่ได้เลย แถมยังเป็น โรคเรื้อนด้วยนะ เพราะกรรมไง
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
เรื่องของความโลภนะครับหลวงตาอย่าง มนุษย์หรือคนเรานะครับพอได้มามันก็ต้องต้องการมากขึ้นมากขึ้นอะไรที่มันจะหยุดเรื่องความโลภได้ครับ
โอ้โห ต้อง เข้าใจสภาพตามสภาพความเป็นจริง
ครับ
นะ เห็นตามความเป็นจริงว่าโลกนี้ไม่มีอะไร
อืม
มีก็ตายไม่มีก็ตายตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้มันต้องรู้ตามสภาพของความเป็นจริง
ครับ
ทำบ่อยๆ คือให้บ่อยๆให้คือการแผ่ อันดับแรกเลยนะ
อืม
แผ่ค่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันเบาเนี่ย ให้ บุญให้ทรัพย์ พอมีก็ให้
ครับ
พูดถึง
อย่างการให้หรือการแผ่อย่างการสาธุอะไรพวกนี้ครับหลวงตาเขาถามว่าเราต้องทำให้เขารู้ไหมต้องบอกเขาไหมหรือว่าเราสามารถ
ไม่ต้องบอก
แอบทำในใจก็ได้
ไม่ต้องบอกฮะ เราฝึกที่ตัวเรา
ครับ
ฝึกเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
อืม
เปลี่ยนแปลงขึ้น
ครับ
การแผ่เมตตาจริงๆแล้วมันได้เรานะ
ได้ที่ตัวเรา
ใช่
ไม่ต้องลังเลสงสัยว่ามันจะไปไหมได้ไหม
คือมีคนถามหลวงพ่อนะ
<chuckles> ครับ
หลายคนตอนที่หลวงตานั่งอยู่
อืม
เอาหลวงพ่อแล้วแผ่เมตตาไปปรับภูมิทั้งหลายเนี่ยแล้วจะรู้ได้ไงมันไปไม่ไป
ครับ
บอกเองจะไม่ต้องสนใจหรอก ใหม่ๆก็แผ่ไปเถอะ
<chuckles> ครับ
เองแผ่ทุกครั้งอ่ะเองก็มีจิตเมตตาทุกครั้งอ่ะ
อืม
ถ้าเองไม่มีจิตเมตตาเองก็ไม่แผ่นั่นแหละท่านบอก
ครับ
ทีนี้เองแผ่มากๆมากๆเข้าเมตตามันมากขึ้นมากขึ้น
อืม
แล้วเองจะสัมผัสได้เองท่านบอก
ครับอ๋อ
ก็ลองทำดูดิ
ครับ
อารมณ์ไม่ดีขึ้นไม่ดีเองก็ไม่รับแล้วเพราะเองมีความเมตตาไง
อืม ครับ ใครจะว่าไงก็ไม่สนใจ
ไม่สนใจเพราะเองมีเมตตาไง
ครับ
มันก็เออช่างมันเถอะมันไม่รู้ถ้ามันรู้มันคงไม่ทำนะก็จบแล้ว
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมล่ะเออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต่อยอดไปแล้วสวนไปแล้ว
โอ้โห ยาวเลย
ครับ
จริงมั่งไม่จริงมั่งถ้าเป็นพวกกูก็ เอาไว้ก่อนแหละ
อ๋อ ครับ อืม เพราะอย่างเรื่องของการแผ่นะครับ หลายคนก็ถามเข้ามาว่า ถ้าเราสวดมนต์แผ่ให้กับญาติพี่น้อง เช่น ตอนนี้เขาเจ็บป่วยอยู่ อย่างเงี้ย มันได้ไหม เราจะช่วยให้เขาเบาบางไหม อย่างเงี้ยครับ
มันก็ได้นะถ้าทำเป็นจริงๆนะพูดถึงคำว่าทำเป็นก็คือ มันต้องเอ็กซเรย์เป็นมันต้อง คุยกับหลวงปู่ได้อะไรประมาณนี้
แล้วอย่างแค่เราสวดเฉยๆทุกรอบเนี่ยครับหลวงตา แล้วเราแค่นึกไป
เขาแผ่ได้อยู่
นึกไปถึงเขา
ได้อยู่แต่
ครับ
เล็กๆน้อยๆเนี่ย
อ๋อ
มันคงได้อยู่นะ
ครับ
แต่กรรมหนักๆสายใยของกรรมเนี่ยคงยากหน่อย
อืม
หลวงตาฝึกมาแล้ว
ฝึกมาแล้ว
สมัยก่อนนะ
ครับ
เนี่ยเรื่องกรรมเนี่ย สายใยของกรรม ก็คนทุกวันนี้มันก็ทำกรรมนะทั้งดีและไม่ดี
ครับ
ใช่ไหมบางคนกับปานาทุกวันเลย วันทำวันไม่ก็ไปทำนั่นคือกรรมไง
<chuckles> อืม
ในอนาคตมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ป่วยนั่นคือสายใยไง
ครับ สายใย
ใช่ บางคนฆ่าคนมั่ง ทรมานมั่งกักขังมั่ง
ครับ โอ้
นวงเหนียวมั่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
ครับ
ส่อเสียดมั่งเพ้อเจ้อมั่ง
ครับ อืม
สุรามั่ง
ครับ
ปานามั่งอชินนากาเมมุสาสุรานั่นนะ
อ๋อ ครับ กรรมใครกรรมมันนะครับ
ใช่
บริหารกรรมกันเอาเองนะ
ที่จริงในสารหลวงพ่อนะถ้า
ครับ
ตั้งใจสุดจริงๆนะนะฮะ โอ้โหประโยชน์มากนะฮะ
อืม
ประโยชน์จริงๆนะฮะ
ครับ
เพียงแต่เราเพียงแต่เขาเห็นเราเนี่ยสามารถจะหายจากกรรมได้นะฮะตุ กรรมเล็กกรรมน้อยหายเลย
จากหนักเป็นเบาเนาะ
ใช่
อืม
ถ้าตุจับหลวงปู่จับหลวงพ่อตลอดเวลาเลยนะฮะ
ครับ
ตลอดเวลาแม้จะหลับ
โอ้โฮ
เราก็ต้องฝัน
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
นึกบ่อยๆไงคิดถึงโลกก็นึก ทำอะไรก็ต้องนึกอ้าวหลวงปู่ไปด้วยกันนะครับไปโน่นนี่นะอยู่กับหลวงพ่ออย่างเดียวเลย
จะไปไหนทำอะไรครับ
แล้วก็ทดสอบดู ทดสอบดูคนป่วยมาเนี่ย
อืม
เขาบอกโอ้ผมป่วยนะ ก็อธิษฐานเลย บอกหลวงพ่อช่วยเขาหน่อย
อืม
อยากทดลอง บารมีหลวงพ่อเนี่ยผ่านผมมันจริงหรือเปล่า
อ๋อ เปอร์เซ็นต์เยอะไหม <chuckles> ครับ
เออถ้าเขากำ เบาๆเขาให้หาย
ครับ
ถ้ากำหนักเขาให้เบากำเบาเขาหายแค่เนี้ย
อ๋อ
ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย
ครับ
พระบารมีผ่านเราอยู่แล้วเรามีรูปมีนาม
อืม
มันอยู่ที่ความเชื่อไง
ครับ
เนี่ยหากินอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้ว
อืม เพราะอยากมีคนให้มา ให้เราช่วยว่า ตอนนี้มีญาติเจ็บป่วยอยู่ช่วยแผ่ให้เขาหน่อย
ใช่ก็นึกถึงท่านเลยหลวงพ่อ
ครับ
อย่าให้เสียชื่อผมนะครับ ผมนึกถึงหลวงพ่อประจำให้เขาหาย
ครับ ครับ
ท่านหนักก็เบาๆก็หายไง
อืม
เดี๋ยวก็ได้ข่าวแล้วโอ้
ดีขึ้นอ๋อ
วันนั้น ไปเจอ หลวงพ่อเขาไม่รู้จักหลวงตาหรอกเมื่อก่อนก็ไปเจอหลวงพ่อนะหลวงพ่อเป่าหัวขอให้หายผมอธิษฐานหายก็หายเขาบอกเออ
ครับ
ก็เลย ก็เลยยิ้มยิ้มบอกไม่ใช่กูหรอก
อืม
หลวงพ่อ
ครับ
นึกในใจนะ
อื
เออ
ม
ลองคิดดูนะตุทำได้อย่างเงี้ย
ครับ
เป็นไง
โอ้
โอ้โหสุดยอดไหม ตุจะห่างท่านไหมเอา
ครับ
ไม่ห่าง
อืม หลวงปู่ก็ได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์
ใช่ ใช่ หลวงปู่ครึ่งหนึ่งนะครับผมครึ่งหนึ่ง
ครับ โอ้อย่าให้เสียชื่อผมนะครับ
ใช่ เดี๋ยวผมไปสร้างหลวงพ่อให้นะครับเต็มแผ่นดินเลยนี่
อ๋อ
ง่ายไหม
ครับ
อ้าวอยู่ที่ความเชื่อไง
ความเชื่อ
ท่านก็บอกแล้วว่าบอกหลวงตาตั้งแต่
ครับ
เจอกับท่านโน่นแหละ ท่านบอกใครก็ได้ที่เชื่อท่านน่ะ เอาบารมีท่านไปสร้างบารมีได้เลย
ครับ
ใครก็ได้ในโลกนะท่านบอก ถ้าเชื่อบารมีข้าเนี่ย
อืม
เอาไปได้เลย
ครับ
ท่านช่วยเลย ไม่ใช่ว่าจะทำว่าจะทำก็ไม่ทำสักที ท่านไม่ช่วยหรอก
อืม
ถ้าจะทำก็ทำเลย
จริงๆหลวงปู่รู้ใช่ไหมหลวงตาว่า ใครเป็นยังไงตัวเราเป็นยังไง หลวงปู่รู้จักเรา
รู้ฮะ โอ้ยไม่รู้จักได้ไงท่านสร้างบารมีมา
ครับ
โอ้โห ยาวไกลเหลือเกิน
อืม
หลวงตาเคยทดสอบนะ
ครับ
เวลาถามคนเนี่ยถามเด็กๆเนี่ย เอาจับหลวงปู่ไว้ ถามเลยฟับมันบางทีเรายังไม่ถามมันตอบก่อนเลย
ครับ
แล้วคันหน้าสีอะไรมันบางทียังไม่คำว่ารถเลยมันบอกสีสาวขาวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ไวไหม
ไวครับ
หลวงพ่อเนี่ยไวทดสอบมาแล้ว
อืม
ถึงได้เชื่อ เชื่อกินก่อนได้เลย เชื่อมากินก่อน
ครับ อืม อ่าเรื่องของ การไม่อยากเกิดนะครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาติดที่ว่าตอนนี้เขายังมีสามีอยู่จะทำอย่างไงดี
เฮ้ย ไม่ยากหรอกสามีก็ส่วนสามีไม่เกี่ยวกันจะเกิด
เขาบอกมันมีเรื่องกามอยู่อะไรเงี้ยครับ
โอ้ย โสดาบันก็ยังมีกามอยู่
อืม
ไม่เห็นไปยากอะไรเรา
ครับ
ถ้าจะเกิดไม่เกิดมันไม่เกี่ยวกับกาม
หมายถึงว่าไม่เกิดต้องตัดทุกอย่างอะไรเงี้ย
ตัดก็ไม่มีจะกินนะดิ
<laughs>
ต้องรู้ก่อนแล้วเขาตัด
ต้องรู้ก่อนนะครับ
ยังไม่รู้อะไรเลยไปตัดก่อน
อืม
ตาย
ครับ
เข้าใจไหมตุ
ตัด
บอกนิพพานปัจจโยโหตุกูทิ้งหมดเลย
อืม
ขายหมดเลยเอาแจกชาวบ้านหมดนะ
ครับ
มันไม่ไปเลย มนุษย์มันต้องกินใช่ไหมล่ะเออ เสร็จเลยไปอยู่ไหน
อืม
เนี่ยเนี่ยที่เขาเห็นน่ะ
ครับ
ไป ลำพึงลำพันอยู่ในถ้ำทั้งหลายคน
อืม
ก็บริจาคเข้าไปหมดแล้วอ่ะ
พอผิดหวังเสียใจก็ไม่เอาแล้วตัดที่ทุกอย่างไม่อยากเกิดสักพักอยากเกิดอีกแล้ว
เออ โอ้ ใช่ เพราะ พอมีพอมีปิติกูก็ให้หมดเลยอ่ะ
ครับ
พอให้
ลืมไปว่าหมดแล้ว
ไม่ได้หรอกนะ
อืม หลวงตาถึงบอกต้องค่อยๆทำ
ใช่เนี่ยฐานนี่แหละตัวฐานนี่แหละสำคัญนะน่ะตัวรู้เนี่ยแหละ
ครับ อืม เพราะอารมณ์มันปุบปับใช่ไหมครับ ช่วงที่มันดีใจมันปิติ
มนุษย์ในยุคนี้เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องการไวๆนะ
ครับ
ถ้าบอกว่า
อืม
มันไม่ไวนะมันต้องทำติดต่อ ทำไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้ชาตินี้ก็ชาติหน้า
ครับอย่างอันนี้ก็คล้ายๆกันครับหลวงตาเขาบอกว่าอ่าเขาไปบวชอยู่ที่วัดตอนบวชเนี่ยเขาก็เหมือนมีกำลังก็เลยกล่าวไปว่าจะบวชไม่สึกแต่สักพักหนึ่งก็คือไปไม่รอดก็ต้องสึกออกมาและคำนี้มันติดอยู่ในใจเงี้ยครับ
ติดสิเพราะไปอธิษฐานแล้วอ่ะ
อ๋อ
หลวงตาก็ยังบอกทุกองค์เลยจะไปอธิษฐานนะอย่างนั้นน่ะ
ครับ
อธิษฐานบวชไปเรื่อยเท่าที่ทำได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะไม่แน่
อืม
เพราะมันไม่มีเครื่องอยู่
ครับ
ไม่มีเครื่องอยู่ก็อยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้าอธิษฐานอย่างนั้นมันต้องปิดเลยฮะ
ปิดทุกอย่าง
ต้องพูดน้อยไม่ใช่ปิดอะไรนะ
ครับ
ไม่ใช่ปิดหมดนะไม่ใช่พูดน้อยกินน้อย
ครับ
ออกห่างจากทางโลก ให้มากแต่ละวันต้องพิจารณาทุกวันนะ
ครับ
มันถึงจะอยู่ได้นะ
อืม
มันถึงจะไปรอดนะ ไม่ใช่อิเละเคคะอะไรมั่วหมดเลยไม่ได้นะ
ครับ เพราะกำลัง
ต้องเอาจริงๆ
กำลังใจในช่วงต้นทุกคนก็จะดีทุกคนนะแต่การรักษากำลังใจหรือเพิ่มกำลังใจไปเรื่อยๆเนี่ย
ใช่ ก็เหมือนนั่นแหละบวชนะมันไม่ยากหรอกบวชที่ไหนก็ได้
ครับ
แต่บวชแล้วอยู่ได้เนี่ย สำคัญตรงนี้
ครับ อืม
ไม่ต้องบวชมาอยู่เนี่ยอยู่ได้ไหมเนี่ย เขาไม่ให้ทำอะไรเนี่ยอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ได้ก็เก่งแล้ว
มีอาการ เบื่อการสวดมนต์มากๆเลยค่ะหลวงตา
ถูก หลวงตาก็เคยเบื่อเหมือนกัน เข้าใจไหม
ครับ
เบื่อท่านถึงบอกว่าเองขี้เกียจเองเบื่อเองก็ต้องสวด เอง เองขยันเองก็ต้องสวดท่านบอกเพราะเองต้องตายแน่นอนเลยท่านบอก เองต้องข้ามช็อตนี้ให้ไปได้ ถ้าข้ามไม่ได้เองโหลำบากเลยท่านบอก หลวงตาขี้เกียจนะ ตอนนั้นฝึกแรกนี่ด่าด้วยนะด่าพระด้วยด่าหมดละ มันขึ้นมาเองอะตุ
โอ
ท่านบ้อกเออไม่ได้นะเองต้องโยโทโส
ครับ
เวลาขึ้นมาเองต้องโยโทโสโยโทโสโยโทโส โยยาวเลย ไม่นานตุมันไม่มา ตอนนี้ก็นานๆมันจะโผล่มาสักครั้งนึง ประมาณนั้นแหละ แค่คำท่านบอกว่าเองต้องทำนะ เองขี้เกียจเองต้องทำนะเพราะเองตายแน่นอนเลย เนี่ยจังหวะดีที่สุดแล้วเนี่ย เองรีบเอาเหอะ ถ้าเองรวยเองคงไม่เข้าวัดแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเองจนเองมัวจะทำมาหากิน <laughs> เองก็ไม่เข้าเองแหละเนี่ยระดับเนี้ยพอดีเลยสมอง พอดีไหมตัวว่า
ครับ
เอออยากรวยไม่ยากหรอกเนี่ยสวดมนต์เนี่ยก็รวยได้แล้ว
อืม
ถ้าไม่เชื่อก็ลองสวดสักสิบปียี่สิบปีดู ไม่ต้องทำงานหรอกมานั่งสวดมนต์เนี่ย มีหลายคนหลวงตาแนะนำเดี๋ยวนี้ก็ทำนะ โอ้โหเงินไหลมาเรื่อยๆแหละ
อืมครับ
ไหลมาทุกสารทิศ ทีนี้ผ่านแล้วเนี่ยเขาก็ดีแล้วไง จับหลวงปู่บอกหลวงปู่ ส่งวิญญาณ เกาะยายนี่ไปหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อธิษฐานประจำเลยฮะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ออกมาก็แผ่อย่างเดียวแผ่ให้มนุษย์แผ่ให้สัตว์
ครับ
แผ่ให้วิญญาณ ตีกลับแล้วตอนนี้เริ่มมาละ
ครับ เมตตาก็เพิ่มขึ้น
เริ่มละหลายอย่างเริ่มละ
ครับ อื ม
ขึ้นขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไปเนี่ย ถ้าเชื่อนะถ้าเชื่อหลวงตาพูดนี่นะ
ครับ
ใช้เวลาไม่กี่ปีหรอกนะ ถ้าอยากมีทรัพย์เนี่ยนะไม่ยากหรอก หลวงปู่ท่านมีทรัพย์เยอะ
ครับ
เต็มแผ่นดินลองที่ดูนะ เอามาสักผงผงก็พอแล้วเอามากแล้ว
โอ้ อย่างนี้เหมือนกับเรามีชีวิตอยู่กับหลวงปู่นะไม่ว่าจะทำอะไรเราก็อยู่กับท่าน
ใช่ ขอให้ สวดมนต์ท่านว่า
ครับ
เพราะเองสวดมนต์เนี่ย มัน มันเป็นพุทธมนต์ จิตมันสว่างท่านบอก เออสวดมนต์นี่แหละท่านว่าเองไปไหนเนี่ย วิญญาณมันจะน้อมมาเอากับเอง ถ้าเองคิดไปทางโลกรีบกลับมาเร็วๆเดี๋ยววิญญาณแถวนั้นมันไม่ได้บุญ
ครับ
ก็ทำอย่างนี้อะตุ
อืม
สวดมนต์ไปแผ่ไป อธิษฐานเลยตลอดชีวิตเลย
ครับ
บนผ่านข้าพเจ้าเนี่ย แผ่ แผ่ตลอดชีวิต
ครับ
แผ่ตลอดพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
เพราะอธิษฐานเกิด ทำทำอยู่เนี่ยแล้วตายแล้วเกิดเลยไง อธิษฐานเกิดทำตายเกิดทำตายในพระเจ้าองค์ปัจจุบันไปต่อพระศรีไง
ครับ อืม
มันได้ช่องทางไงตุ ช่องทางที่จะสร้างกำลังไง สร้างกำลังที่จะ
อืม
ไป ข้างหน้า
ครับ
ไม่ใช่ชาตินี้นะนู่น สายใยมันยาวเลยทุก
เหมือนทำแล้วเราก็เห็นลู่ทางในอนาคตแล้ว
ใช่ถูก
ครับ
มันเห็นวิญญาณที่มันไปแล้วมันก็จะมันจะไปไหน
อืม
มันผูกพันกับเราอยู่แล้ว
ครับ
เราให้ไปอยู่แล้วให้บุญ
อืม
ให้รูปให้นามไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แผ่ไปเรื่อยๆโอ้ เก็บอย่างเดียวเลย
อืมครับ
คิดออกไหมล่ะ ถ้าจะคิดออกต้องสวดมนต์ก็แล้วกัน
ต้องสวดมนต์
สวดมนต์แล้วคิดไม่ออกนี่สวดไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าจะคิดออก
อืม
<laughs> ถ้าคิดไม่ออกอ่ะอย่าเลิก <laughs> อย่าไปจมปัก
จมปัก
อ้าวจมปักเหมือนชาติที่แล้วอ่ะ
ครับ
ทำสักพักแล้วกูก็เลิกแล้วแล้วกูก็ทำใหม่ประมาณเนี้ย
อืม
เดินหน้าอย่าถอยหลัง
ครับ
ไม่สังเกตเดี๋ยวลงเวลาไปไหนลงไม่ถอยอะ ลืมของยังไม่ไปเลย จอดรอให้คนมาส่ง
อืม
<laughs> ไม่ถอยหลังไง
ครับอืม
<laughs> เดินหน้าแล้วไม่ถอยหลัง
ครับ
<laughs> ใช่ไหมเหมือนโบราณน่ะเวลา ข้าศึกมาเนี่ย ขุนทะลวงฟันเรียกขุนทะลวงฟัน
ครับ
ฟันไปข้างหน้าเลย
อืม
ถอยหลังไม่ได้ เจาะเขาออกไปเลย ถึงท้ายนู่นน่ะ
ครับ
เราก็เจาะเข้ามาใหม่
อืม
ประมาณนี้ ฉะนั้น ไม่ชนะไง รู้ไหมขุนทะลวงฟันเป็นไง
หัวหมูทะลงฟัน
เออเวลาฟันฟันไปเรื่อยนะ
ครับ
ฤาษีอย่าไปย้อนนะเว้ย ย้อนเดี๋ยวมีเรื่องเลยอ่ะ <laughs> ย้อนมาเลยมีเรื่องเมื่อนั้นน่ะ <laughs>
อืมฟันไปข้างหน้านะครับ
เอาไปหน้าเรื่อยไง
อืม